นี่และคันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่พี่ต่ายจะทำการปล่อยในวันนี้ โดยคันนี้จะเป็น FC จากอำเภอลำปลายมาศลอลิงลำปลายมาศ ครับก็จะเป็นของคุณพี่บุญยงนะครับก็จะมากับ น้องมิ้นไหมน้องมิ้นก็จะเป็นคนพาคุณพ่อมาดูเรื่องรถเรื่องอะไรนะครับจำชื่อลูกค้าได้แต่ว่าคนที่มาลูกค้าพี่ต่ายจำไม่ค่อยได้ ครับคันนี้โดยที่ของคุณพี่บุญยงเลือกใช้นะครับลืมบอก ก่อนที่คุณพี่บุญยงจะเข้ามาเลือกรุ่นนี้นะครับมีใบสั่ง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะ ลูกชายนะครับทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้เขาบอกต้องมาหาพี่ต่ายแล้วก็เอารุ่นนี้รุ่นนี้เท่านั้นจองไว้ตั้งแต่ตอนเดือนธันวาก่อนปิดงานนะครับแล้วก็ เสียงใครตัดยาแจ๊ดไม่เป็นไรเรามีไมค์ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ถ้าเอาไมค์มาใกล้ปากมากเดี๋ยวเสียงจะสั่นนะครับ ก็บอกว่าต้องเอารุ่นนี้จองไว้ตั้งแต่ตอนที่ก่อนปิดงานแล้วนะครับแล้วก็ตอนพี่ต่ายก็ตามให้มาเรื่อยๆนะครับพอปิดงานแล้วโทรมาตามนะครับก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรถจะเข้ามาวันนี้วันนี้คือเราตามแต่ก่อนแล้วเราก็ตอบได้นะครับโดยรุ่นของคุณพี่บุญยงนะครับกับลูกเลือกใช้นี่ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 Speed นั่นเองนะครับจะเป็นตัว X Series ตัวเด็ด ตัวท็อปของค่ายเลยนะครับรถรุ่นนี้ต้องถือว่าเปิดตัวมาพี่ต่ายถ่ายลงโอ้ยอดวิวเป็นแสนนะครับคนติดตามเยอะมากๆวันแรกที่เอามาลงพี่ต่ายก็ถ่ายรุ่นนี้นะครับเจ้าตัว X Series นะครับด้านหน้าราคาลืมราคาคันนี้จะอยู่ที่ 814,000 บาทนะครับ ต้องใช้คำว่าราคา ไอที่รอลิงนี้จะกระดกลิ้นแหมหัวล้านนี่ <laughs> ครับราคาอยู่ที่ 814,000 บาทนะครับก็เป็นสีขาวนะแต่ถ้าเป็นสีดำจะอยู่ 821,000 บาทนั่นเองคันนี้เขามีคู่แฝดด้วยนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูก็ กระจังหน้าของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงานั่นเองมีโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดงนะครับสติกเกอร์สีแดงเดินได้ด้วยไม่ใช่เดินได้เดินด้วยเส้นสีแดงนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ตัวสีเทาที่เป็นตัวหนังสือ 1000X นะครับอยู่ตรงกลางนั่นเอง จุดขายนะครับจุดเด่นของเจ้าตัว X Series ก็คือเจ้าตัวชุดสเกิร์ตเขานี่แหละนะครับมาพร้อมกับ นี่ครับมาพร้อมกับเจ้าตัวลิ้นสีแดงนะครับแล้วก็ หุ้มด้วยเคฟลา ป้ายทะเบียนตามธรรมเนียมนะครับตอนนี้ยังไม่มี ไฟหน้านะครับก็จะเป็น Isuzu Vision Bi LED ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันแล้วก็สามารถปรับได้4ระดับนั่นเอง ไฟ Daylight มีมาให้นะครับตามธรรมเนียมเจ้าตัว X Series เนี่ยก็จะอยู่จัดอยู่ในเกรด LDA นะ เพราะฉะนั้นไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนแล้วก็เป็นแสงสีออกเหลืองนั่นเองเห็นไหมเขาจะคนละสีกับเจ้าไฟหน้า นี่แล้วเขาไปทำอะไรมา นี่ก็ต้องบอกว่ามี FC หนึ่งท่านนะครับเข้ามาคอมเมนต์พี่ต่ายอยากดูเจ้าตัวนี้มากเลย ได้ครับก็จริงๆแล้วทุกคนก็อยากเห็นรถของตัวเองลงในช่องนะถ้าพูดจริงๆเลยนะ ถ่ายรวมกันไม่ได้นะถ่ายรวมนี่ก็ทำไมต้องถ่ายรวมทำไมของคนอื่นถ่ายแยกก็จะมีอย่างนี้นะ <laughs> มีคำถามตามมาอย่างเงี้ย <laughs> ครับคันนี้นะครับนี่ของน้องเนี่ยก็จะเลือกเป็นการจัดทรงนะครับเดี๋ยวจะเพิ่งการจัดทรง ดูข้างก่อนแล้วกันเนี่ยชุดสเกิร์ตเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยคือต้องบอกว่าให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆพี่ต่ายเก็บมุมนี้ก่อนนี่ นะครับโดยนะครับคันนี้มีการจัดทรงก็คือด้านหน้าจะมีการกดลงไป2นิ้วโดยใช้สตัดปรับเกลียวนะครับด้านหลังก็จะเป็นกองโหลดลงไป3นิ้วนั่นเองนี่ทีนี้เราไปดูกันเจ้าแม็กที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัวท็อปของค่ายอีกเช่นเดียวกันก็คือจะเป็นเจ้าตัว Mac N5 นะครับโดยอันนี้นะครับก็จะ เป็นหน้ากว้างหน้าก็คือจะกว้าง 9.5 หลังก็จะเป็น 10.5 นะเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูแต่ว่าจะมีอีกตัวลายหนึ่งที่เราสามารถเลือก 9.5 ได้แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะแต่จะพาไปดูว่าเป็นแม็กตัวไหนเผื่อใครชอบหน้า 9.5 หลัง 9.5 ไม่ล้นนั่นเอง เบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น 2 4 5 4 5 18 นะครับแม็กเป็นแม็ก N5 ครอบเขาเรียกว่าครอบคาลิปเปอร์นะครับตัว ปิดดุมนะครับน็อตล้อ ปลอกกันสั่นนะครับจัดการมาเรียบร้อยอันนี้คือลายยางเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะครับก็ จะเป็นเจ้าตัว สัญลักษณ์ของ 1000X นะครับเริ่มถ่ายเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นพี่ต่ายจะถ่ายประมาณไม่ให้เกิน10 นาทีประมาณนี้เดี๋ยวเสียงจะไม่มี ไฟเลี้ยวนะครับของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ <laughs> จะไปชี้ตรงนี้ทำไม <laughs> ไม่ไอ้ตรงนี้จะบอกว่า เขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะกระจกด้านบนนะครับกระจกของเจ้าตัว X Series นะครับก็จะเป็นไม่ใช่กระจกเด็กที่ปัดน้ำฝนเนี่ยตัวนี้ สามารถยกได้เลยนะครับ เนี่ย พี่ต่ายชอบชุดสเกิร์ตมากๆนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้ว ถ้าใครไปซื้อเพิ่มเนี่ยโหราคานั่นเหมือนกันนะเช็คดู 65,000โอ้ แต่ของดีจริงๆนะนี่ คือแนบสนิทอะไร้รอยต่ออะคือ บางทีเราไปซื้อของถูกมาใส่ใช่ไหมไอ้ตรงแถวๆเนี้ยเขาก็จะมีเหิบมีอะไรอันนี้โอ้โห ติดสนิท ชอบครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็น Max 18 เช่นเดียวกันเบอร์ยางจะใช้ 2 4 5 40 18 นะครับแล้วก็เป็น Max N5 เหมือนกันน่าจะกว้างอยู่ 10.5 นิ้ว นี่ ลายยาง ถามว่าล้นไหมนะครับตามธรรมเนียมนี้ไม่เหลือ <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายจะลองไปถ่ายเทียบกับเจ้าตัว Highlander นะเจ้าตัวนั้นนะเผื่อมีคนอยากดูไม่มีใครขอนะแต่ความคิดเพิ่งมาเมื่อกี้ ก็ยังว่าแหละครับใครทำช่องก็คือน้องๆ SC ที่จะทำช่องนะครับก็เราทำไปก่อนไม่มีอะไรถ่ายลงแล้วก็ถ่ายรูปรถรูปอะไรไปนะครับมันเป็นปกติที่เราต้องถ่ายเฉพาะรูปรถนะครับ ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวไอเดียก็มาเองแหละมัวแต่รอไอเดียก็ไม่ได้ทำอะไรสักทีเชื่อพี่เถอะ ทำไปทำมุมุมิมิ กับไฟเลี้ยวนะครับของเจ้าตัว LDA ไม่ใช่ LDA เจ้าตัว Speed คันนี้ก็จะเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับแต่ว่าไฟท้ายเขาจะเป็นแบบ LED นี่ ชุดสเกิร์ตมีมาให้พี่ต่ายชอบชุดสเกิร์ตมาก โอ้สุดยอด มันแน่นมันสนิทมันนั่นมากเลยนะ เนี่ยถึงบอกว่าของแท้ดี แต่ราคาก็พอสมควรนะครับก็เจ้าตัวสติกเกอร์ด้านท้ายก็มีมาให้ สติกเกอร์ของ อีซูซุ คิงยนต์นะครับติดต่อคิงยนต์ได้ทั้ง8สาขาใครอยู่บุรีรัมย์ก็มาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับมาซื้อได้107 บาท นี่ ล้นไหมประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูห้องโดยสารนิดนึง เดี๋ยวจะไปเทียบกับเจ้าตัวสูงคือ ไอเดียเพิ่งมาไอเดียเพิ่งมา นี่ภายในห้องโดยสารยังเปิดไม่สุดเลยนี่ละ นี่ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นเบาะผ้านะครับสีดำแดงนั่นเองเบาะเนี่ยสังเกตดูมีสีดำสีแดงมาเขาจะให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆดูระบบความบันเทิงของเขาก็จะเป็นหน้าจอขนาด7นิ้วนี่ แอร์นะครับออกแบบให้มีการใช้งานง่าย เกียร์ธรรมดา6 สปีดตัวกระปุกเกียร์เขาจะเป็นสีดำนะ จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็น สีดำตัวนี้เหมือนกับตัว LDA นั่นแหละครับมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงให้ แล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยห้องโดยสารออกแบบให้มีความกว้าง ครับแล้วก็เครื่องยนต์เดี๋ยวพี่ต่ายยังไม่เปิดแล้วกันเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวขอให้ดูด้านหน้าแล้วกันโดยดูโดยรวมบางคนอยากเห็นตัวรถอยากเห็นแบบภาพตอนเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยถ่ายไว้ก่อน ไม่ดูก็ได้เครื่องยนต์นะครับพี่ต่ายก็จะบอกว่าเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีไม่มีให้เลือกเครื่องอื่นนะมีให้เลือกเครื่องเดียวนะครับแรงม้าอยู่ที่150แรงม้านั่นเองแล้วก็แรงบิดของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่350 นิวตันเมตรรอบเครื่องยนต์นะครับตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบเท่านั้นเอง นี่ สวยมากๆครับเมื่อวานมี <laughs> ของน้อง เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวพี่ต่ายก็บอกว่ารถเขาก็จะมีนี่ด้วยก็พี่ต่ายเดี๋ยวหนูจะขับเดิมๆแล้วกันเดิมๆเดิมไหมเดี๋ยวเดิมๆเราไปดูกันเดิมๆไหม <laughs> เขาจะมีแฝดเลยนะเจ้าคันเนี้ย ไปดู อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาขึ้นโชว์ นี่ <laughs> จอดแอบจอด เห็นไหมเขามาเจอพวกเอาอย่างนี้เลยพี่ต่ายนี่เห็นไหมนี่เขามีแฝดด้วยเขามีแฝดด้วย นี่เดี๋ยวจะขัดเงายาง อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายเทียบให้ดูก่อนเผื่อมีใครอยากดูไป